ทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะทุกคน ไออยู่ในป่านะคะตอนนี้บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะคะขับรถออกจากบ้านมาก็ขับไปเรื่อยๆนะคะบอกพี่ขุนว่าอยากจะเก็บลิงหงอนเบอร์รี่นะคะทีนี้ พี่ขุนก็พยายามที่จะหา จุดที่อุ้ยทุกคน กระรอกตัวใหญ่มาก เฮ้ยเดี๋ยว ไอใช้ GoPro ถ่ายจากตรงนี้ทุกคนไม่เห็นหรอกนะแต่ว่ามันตัวใหญ่จริงๆ จนไอตกใจ โอเคมาต่อคือไออยากเก็บลิงหงอนเบอร์รี่นะคะเพราะไอไปดูคลิปน้องเจ้ยนะคะคราวนี้ไอก็เข้ามาแบบมั่วๆนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นป่าที่ไอไม่เคยมาจริงๆคือขับมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วคราวนี้ไอก็ ให้พี่ขุนจอดรถจุดใดจุดหนึ่ง <laughs> พี่ขุนก็เลยบอกว่าฉันง่วงนอนฉันขอนอนก่อนโอเคไม่เป็นไรไอก็เลยเดินเข้ามาคนเดียวก่อนนะคะแต่ตอนนี้ไอรู้สึกว่าไอเห็นสีเหลืองๆเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ นี่ค่ะ สีเหลืองๆ มันคือเห็ดมันปูดอกเบ้อเร่อเลย แต่ว่ามันก็ จะหายากหน่อยเนาะเห็ดมันปู ทุกคนดูมันรกมากเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็สีเหลืองๆของใบไม้เต็มไปหมดเลย เอาแล้วไอจะมาเก็บลิงหงอนหรือไอจะมาหาเห็ดสรุป ทุกคนหากินริมทาง เนี่ยค่ะ ไอไม่รู้ว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยคือตรงไหน พี่ขุนก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ ไอบอกขับไปทางทรอนแฮตตันพี่ขุนบอกว่า มันไกลไปหน่อยเดี๋ยวระหว่างทางที่ไปทรอนแฮตตันเจอ ทางที่มันเข้ามาแบบที่จะเข้าไปตามเส้นทางเล็กๆได้แกก็จะขับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลี้ยวเข้ามาเลย ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนตอนนี้ก็ถามแกอยู่ว่าเอ้า แล้วขับเข้ามานี้เราจะกลับบ้านได้เปล่า เขาก็บอกว่า น่าตั้ง GPS กลับบ้านก็ได้ <laughs> สรุปไอคิดว่า ไอยังไม่ได้เจอ ลิงหงอนเลยทุกคนแต่ไอได้เก็บนิดหน่อยเนี่ย ยังไม่เจอป่าของแท้นะคะเก็บลิงหงอนได้ไม่กี่ลูก <laughs> ก็จะเก็บเห็ดไปเรื่อยๆนะคะเดินตามทางไป เนี่ยมันเจอ หย่อมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ป่า ลิงหงอนของแท้ มันจะมีอยู่ป่าหนึ่งนะ อยู่ป่าทางบ้านน้องต้อย พวกไอเคยแบบเดินไปเจอ ตรงนั้นน่ะจะเป็นลิงหงอนอย่างเดียวเลย แต่ทีนี้พี่ขุนว่า ขับรถไปบ้านต้อยก็เกือบ2 ชั่วโมง นะคะ อีกอย่างหนึ่งต้อยก็กลับเมืองไทยไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แบบ ไม่มีเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเจ้าถิ่นว่างั้นเถอะ <laughs> ก็เลยพากันมามั่วๆค่ะ โอ้ยไอ้ว่าไอ้มือเก็บยังจะดีกว่าอีก ครั้งที่แล้วไอ้เอาไปต้ม ได้ถ้วยเล็กๆ <laughs> กิน เอาไปทาขนมปัง โอ้ย มันคืออึดอยากแท้จ้ะ งอมมันงอมไหลหรือจะทุกคนมันเริ่มร่วงล่ะ โอ้ร่วง มันร่วงแล้ว ฝั่งทางซ้ายมือไอ้น่าจะเป็นบ้านคนค่ะ เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำ เสียงดัง แต่ก็ดีอุ่นใจว่าเราไม่ได้อยู่กลางป่าเปลี่ยวๆ เว็บ ตรงนี้เยอะค่อนข้างเยอะอยู่จ้ะ หย่อมเล็กๆ แต่ว่า ย่ำลงไปนี่เหยียบหมดเลยนะ ต้นเตี้ยๆทุกคน เตี้ยมากๆ เห็นไหม ตักยากมากเพราะว่ามันนอน แบบนอนติดพื้นเลยอะ <laughs> โอ้โห ร่วงเต็มเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม ร่วง เขางอมมากงอมงอม เดี๋ยวเราเอาไปเลือกที่บ้านจ้ะ วันนี้ฝนตกแบบตกปรอยๆเล็กๆฝนตกมาเบาๆ แต่อากาศร้อนอ้าวมากเลย อยากให้มันตกเยอะๆจ้ะ ตกเยอะๆชุ่มๆจะได้ มีเห็ด โอเค ไอว่าไอมองเห็นหลังบ้านคนตรงนู้นค่ะ ไอคงจะเดินเข้ามาในที่ private แน่ๆเลย <laughs> รีบออกไปดีกว่าทุกคน <laughs> ทางเข้าบ้านคนอื่นนะเนี่ย <laughs> ทุกคนไอว่าที่อ่ะมันเป็นที่ private มันมีเส้นทางขึ้นไปบนเขา นะคะ แต่ว่าไอก็ถือวิสาสะนะเพราะว่า ไอคิดว่าเราเข้ามาเก็บผลไม้อะไรเงี้ยเขาไม่หวง และอย่างหนึ่งทางขึ้นมามันไม่มีที่กั้นไง ไอก็เอาทั้ง ผลไม้แล้วก็ ทั้งเห็ดนะจ๊ะ ได้อะไรก็เอาอันนั้น <laughs> ที่มันอยู่ริมทางจริงทุกคน <laughs> ที่นี่คือที่ไหนไอไม่รู้ เฮ้ย นี่ เดี๋ยวหาอีกเนาะเผื่อจะมีตามข้างทางนี้แหละ เราไม่รู้ป่าไงเราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆทุกคน เดินตามทางก็หาอย่างนี้แหละมาเกาะมาแกะไป สายตาเราก็ต้องมองหาสีเหลืองๆบ้างสีแดงๆบ้าง ไอรู้แล้วข้างล่างนู้นมันจะเป็นทุ่งนาค่ะ ตรงที่ไออยู่เนี่ยไอเดินขึ้นมาบนเขาเนาะแต่ข้างล่างอ่ะจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นบ้านคนจ้ะ แต่ว่ามันก็จะมองเห็นหลังคาบ้านคนอยู่นะ ข้างบนนู้น เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหน ใดๆ ไอมองเข้ามา ไอเห็น โอ้พี่น้อง เห็ดที่ขาดน้ำ แต่ไอจะเอา <laughs> ทุกคนอย่าหัวเราะไอเด้อ <laughs> มัน ทางบ้านไอมันบ่มีเด้อทุกคนมันอึดหลาย มาพ้อไอก็เอาโลด <laughs> ตอนนี้ไอบ่ได้เบิ่งเลยว่า สวยหรือบ่สวยงามหรือบ่งาม พอเห็นเขาเจ้าขาย ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ขี้ร้ายแบบนี้แหละจ้ะโลละ199โครน โลละ199คูณ 3.5 อาตีไป200คูณ 3.5 ทุกคน อุ๊ยว้ายว้ายว้ายทุกคน นี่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  ว้าย โอ้ทุกคนในดีใจ <laughs> อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้ โอ้ไม่เอา <laughs> เอานี่ เฮ้ย อยู่ดีๆเดินขึ้นมาเจอดงเห็ดพี่น้องแมว พี่น้องแมว ฮันน่ะป้าดพี่น้อง ไอดีใจ <laughs> มันบ่ได้งามแต่ไอดีใจแห้งๆไอดีใจที่ไอมาเห็นป่าเห็ด เอ้ย มองใดมีอีก ต้องมองดีๆตรงนี้นะ พี่น้องจ๋าเห็ด บ่งามก็เอาโลดนะจ๊ะ เฮาไปตัดอยู่เฮือน เสาร์อาทิตย์นี้ไอหยุดจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์แต่ว่ามื้ออื่นวันอาทิตย์ไอจะต้อง ไปอบรม ใบขับขี่ พี่ขุนพยายามบังคับให้ไอ บ่ได้บังคับหรอกจ้ะพยายามเคี่ยวเข็นให้ไอทำใบขับขี่นะคะก็ต้องไปอบรมก่อนนะคะ ไอลองเดินขึ้นมาอีกบนเขา มาเจออีก จุดหนึ่ง คิดว่าจะโทรหาพี่ขุนค่ะ กลัวแกหาไอไม่เจอแต่ก็เดินอยู่ ไอเดินอยู่แบบว่าเกาะเส้นทางไว้เป็นจุดหลักตลอด เฮ้ยทุกคนน่ะ คือตรงนี้คือดีงาม เดี๋ยวจะต้องให้พี่ขุนน่ะปักหมุดไว้เลยตรงนี้นะคะ เอ้ย เดี๋ยวนะไอจะลอดเข้าไปเก็บตรงนี้ ไอ มันเหมือนจะไม่มีเห็ดนะ แต่มี เนี่ยค่ะ เห็ดรอน้ำ เห็ดขาดน้ำ อุ๊ย อู้ ทุกคน ทุกคน นี่ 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 แล้วก็อยู่ใต้ชะง่อนหิน แต่ว่าเราจะไม่เอานะ ดอกเล็กมาก มาเจอจุดนี้ก็ โอ้โห ลิงหงอนร่วงไปหมดแล้ว ไอโทร บอกพิกัดพี่ขุนว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือไอก็อยู่ติดทางนี่นางก็บอกว่าฉันเดินมา15นาทีแล้วฉันไม่เจอใครเลย ตอนนี้ฉันกำลังหยุดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไอเก็บเห็ดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย <laughs> นัดเจอกันอีกที ตอนนี้คือไอร้อนมากทุกคนร้อนแล้วก็อ้าวมากนะคะ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมาเจอเห็ดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไอให้ดู ตรงนี้ยังไม่โต ตอนนี้ ยุง เริ่มเล่นงานไอละ นี่ทุกคน มันก็จะอยู่ตามชะง่อน นี่เป็นการเก็บเห็ด ครั้งแรกที่แบบเก็บตามป่าบลูเบอร์รี่นะ เพราะตามบ้านไออ่ะมันจะไม่เป็นสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะคะ ในป่า อันนี้คือเราต้องเดินหาที่มันเป็นหย่อมเป็นลุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นป่าแบบนี้คิดถึงป่าพี่ฝนเลยอ่ะทุกคน ตอนไปเก็บกับพี่ฝนมันก็ จะใกล้เคียงประมาณนี้แหละ คือ มันต้อง เดินขึ้นเดินลงบนเขาอะจ้ะ โอเค ดอกยุงสวยมากเลยค่ะ ต้นยุงค่ะทุกคนสวยอ่ะ ไอชอบ สีม่วงอ่อนๆนะคะ สวยมากเลย ทุกคน มันดีงามมาก ไอเพิ่งเห็นว่าข้างล่างอ่ะ มันเป็นน้ำ นั่นนะคะ ไอไม่กล้าเดินลงไปนะ ไอขออยู่บนเขาดีกว่า อ้าว เจอกระรอกอีกแล้ว กระรอกตัวเดิมป่ะอะ ตัวเบ้อเร่อเนี่ยกระรอกที่เนี่ย เมื่อตะกี้เดินข้าม มัวแต่ไปดูน้ำ <laughs> เดินข้ามเห็ด นี่ เห็ดขาดน้ำจ้ะ เนี่ย ถ้ามีน้ำนะหูมันจะสวยมากเลย อ้าวภูเขาลูกนี้ดันมีเห็ดทุกคน เดินขึ้นมาแบบมั่วๆซั่วๆ อ้าว แมงมุมตัวเบ้อ เราคงไม่ได้มาที่นี่อีกหรอก พี่ขุนไม่น่าจะพามาอีกทุกคน เมื่อวานทำงานเนาะทุกคน ประมาณเกือบ6 โมงเย็นประมาณ5:20อะ หลานโทรหา หลานอีธานโทรหา บอกโอ้อีธาน ยายไอ working right now ก็เลยบอกหลานอย่างนี้ แล้วนางก็บอกว่า Anders Anders นางบอกว่านางจะคุยกับคุณตา Anders เราก็บอกว่าอ๋อ Anders is at home I will call you back ไอ้ก็เลยบอกเขาอย่างนี้ ให้รออีกนะ ประมาณ 40 นาทีนะ เดี๋ยวยายไอเลิกงาน เดี๋ยวยายไอจะ call back นะ เขาก็พยักหน้านะ <laughs> นั่นแหละทุกคน ตอนนี้พอเลิกงานที่คุณมารับเนาะ ก็เลยต้องรีบโทรหาเขาอะค่ะ เขาก็รอตาเดชอะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ สวย มีอีกไหมนะ มันมีนะ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ย ทางที่ไอเดินขึ้นมาเห็นไหมคะ จะเดินวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ อ่ะทีนี้ลืมลิงหงอนแล้วทุกคน ลิงหงอนจ๋าพี่ไอมาแล้ว ลิงหงอนจ๋าพี่ไอมาแล้ว มันอดใจไม่ไหวจริงๆทุกคน บลูเบอร์รี่ตรงนี้ลูกโตมาก ดำปึ๊บปึ๊บเลย โอ้ย ทำไม มันใหญ่อย่างนี้อ่ะ เอาท้องไอร้อง เฉย ไอทำแอปเปิลมานะ ทำเค้กแอปเปิลมาแล้วก็เอา วานิลาซอสมาด้วย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว ขอเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปกินจ้ะ เพราะว่ามันถึงเวลาที่ไอควรจะได้ดื่มกาแฟละ กาแฟก็ถือมาจ้ะ ทุกคน อุ้ย ดูสิ แฉะด้วย ฝนตก Hey darling. Oh, mycket blåbär. Yeah, jag hittar mycket svamp också. พี่คุณบ๊ายบาย <laughs> ฮัลโหล ใครเห็นพี่คุณบ้าง <laughs> นู่นพี่คุณอยู่นู่น Tog du med fika, älskling? <laughs> Jag tog inte med heller, men jag är hungrig nu. <laughs> ฝนเจ้ากรรมก็ รินริน ตกรินริน โอ้ย ออนซอนเด้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นั่น เข้าป่าบ่ได้ทาฮอดอัน ครีมเจลกันเห็บเด้ ย้อนว่าหยังวะติ ย่างเข้ามาสำรวจซื่อๆว่าพี่ขุนจอดรถนอน บ่คิดว่าจะจับจะเก็บตรงนี้จ้ะ ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขอนอน10 นาทีเนาะไอ้ก็เลยว่าเอองั้นฉันขอย่างเข้ามาเบิ่งอะนะ เพราะว่าสถานที่ที่จอดรถนะมันบ่แม่นทางที่จอดจ้ะ มันเป็นทางแคบๆที่สามารถจะขึ้นมาจอดได้เฉยๆ ก็เลยเอารถซุกหน้าเข้าไป <laughs> ปรากฏว่าทางเดินมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มัน ทุกคนจ๋า คือ <laughs> ตอนนี้ไอจะหาทางลงจากเขานะ คือไอเดินขึ้นมาข้างบน แล้วจะบอกว่าคือไอภูเขาลูกเนี้ย เต็มไปด้วยบลูเบอร์รี่แล้วก็ลูกโตมากเลย แต่ด้วยอุปกรณ์ที่เราเอามาเก็บนะคะ ไอถือตะกร้ามาใบเล็กๆ เพราะกะว่าจะมาเก็บลิงหงอน แล้วคราวนี้ไอก็ดันมาเจอเห็ด ไอก็เลยมี อุปกรณ์ที่จะเอามาใส่นะมีแค่นี้ แล้วก็มีถุงถุงหนึ่งที่ใส่ลิงหงอนไปแล้ว แล้วก็บลูเบอร์รี่ของไอก็อยู่ในที่ตัก <laughs> นั่นแหละ แล้วพี่ขุนก็ แกก็บอกว่าแกรออยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวไอจะ หาทางเดินลงไปนะคะทุกคน คือเนี่ยดูสิ ป่ามันทึบมากเลยจ้ะ เต็มไปด้วยบลูเบอร์รี่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะคะ โอเค <laughs> ลงไปตั้งหลักข้างล่างก่อน <laughs> ทุกคน เห็ดเหลือง อยู่ริมทางจ้ะ ลงมาก็เจอเลย เดี๋ยวเขาเลือกเอาแต่ดอกที่มันพอเอาได้จ้ะ เห็ดขาดน้ำ อ้าวอันนี้มันหลุดออกมา โอ้ย อยากให้ฝนตกทุกคนเนี่ยดูดอกมันเล็กไปหน่อย กระจุ๋มกระจิ๋ม นะคะ ปล่อยเขาโตเนาะเผื่อคนมาทีหลังเขาได้เก็บ อุ้ยไอเจอข้างในอุ้ยทุกคน นู่นนู่นมันซ่อนอยู่ข้างใน แล้วข้างในนี่ ไอละตื่นเต้นเดี๋ยวถ้าเจอแบบนี้นะ แต่ว่าไอจะบอกทุกคนว่ามันรก เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ถึงว่ามันแพงเนาะ หายากมาก ในเขตนี้น่ะ ไม่แตก มักหลาย หม่นป่าหม่นดงแบบนี้พี่น้อง คุณนะ ยังมีอีกค่ะ เดี๋ยว ไอ้สิเอาจังใดทุกคนเบิ่งนะอยู่ทางผู้ เหลืองๆผู้นะ ป้าดพี่น้องแมว เห็นอยู่ว่าจะไอ้บ่ฮู้ว่าจะถ่ายจังไดมันคาต้นไม้ต้นนี่ค่ะเดี๋ยวเด้อ ไอ้สิเหยียบต้นไม้ต้นนี้มันบ่ตายหรอกจ้ะมันเหนียว พี่น้องแมว โอ้ยตะกี้นี่เหยียบแปลว่ามันถลาย ไม่ต้องตกใจนะคะไอ้ยังปลอดภัยดี นะทุกคนนะ แล้วมันมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง ป้าติโต เนี่ย พี่ขุนอยู่ไกลๆนู้น กำลังตั้งกล้องถ่ายรูป time lapse นะคะ มา เมื่อกี้ไอเก็บเห็ดกองไว้ <laughs> แล้วไอก็ หยักไย่อ่ะ มันพันหน้าไอทุกคนไอก็เลยไปจัดการหยักไย่นี่มาดูเห็ดที่ไอลุยเข้าไปเก็บเมื่อสักครู่ สวยมากเลยอ่ะ ไอลุยเข้าไปในนั้นค่ะทุกคน โอ้สุดยอดเลยทุกคนช็อตนี้ <laughs> ทุกคนกำลังนั่งพักค่ะ หิว
Äppelpaj.
ไม่ใช่พายนะ It's not pie
Okej då. Äppelkaka.
มันคือเค้กแอปเปิลนะคะทุกคน ไม่ได้ทำแบบพายนะคะทำแบบคล้ายๆทำคล้ายๆเค้กอะค่ะ แต่ก็เป็นเค้กที่แบบไม่ได้ตีฟูฟ่องอะไรมากมายนะคะ นี่ ลืมเอาจานแบ่งมาค่ะ ก็เลยนี่แหละไอกินใส่ฝาให้พี่ขุนกินใส่กล่อง แล้วเราก็จะมี <coughs> วานิลาซอสด้วยค่ะ ว้าว นี่คือวานิลาซอสนะคะ Ska jag hälla på?
Mm.
แมลงก็จะเยอะหน่อย
Ah, vad gott.
Det räcker eller?
Ja, det räcker. Mm. ร้อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากไหมอ่ะ
อร่อยมาก
ตากล้องกว่าจะได้กิน มัวแต่ไปถ่ายรูปอยู่ทุกคน <laughs> นี่ก็นั่งอยู่ ริมทางนะคะ กลางป่า ตะกร้าเห็ดอยู่นั่น <laughs> พี่ขุนกินไวมากเลย
Vi får äta upp det här, va? Vill du ha mer?
Lite bara. อร่อยทุกคน แต่กาแฟร้อนมาก จิบไม่ได้เลย
Var det helt paket vaniljsås?
Nej, inte helt. ทุกคน ร้อน อ๋อมีแรง และนี่คือผลงานของเรานะคะทุกคน ไอมาถ่ายคลิปต่อตอนเช้าของวันอาทิตย์นะคะ เพราะเมื่อวานนี้ไอเหนื่อยกลับมาก็ทำกับข้าวเย็นกินด้วยเนาะ ก็ได้เห็ดมาถาดหนึ่งนะคะทุกคนถาดขนาดกลาง แล้วก็ไอ้ตัวนี้ค่ะ มันคือลิงหงอนที่ไอ้ตั้งใจจะไปเก็บสรุปได้แค่ครึ่งถ้วยนี้นะคะ ก็น่าจะได้สักประมาณ2 ขีดค่ะ แล้วก็บลูเบอรี่ซึ่งพี่ขุนนั้นกินไปแล้วนะคะ เมื่อคืน นางทำสมูทตี้นะคะ ตัวนี้ไอจะไม่ freeze นะคะ เดี๋ยวจะเอาเก็บไว้ทำสมูทตี้กินทุกวันนี่แหละค่ะทุกคน คือลูกใหญ่มาก คือถ้าอยากจะกลับไปป่านี้นะ อยากไปเก็บบลูเบอรี่ค่ะ แต่พี่ขุนคงไม่พาไปแล้วนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เราจะออกจากบ้านประมาณ9:30 น.เพราะเราจะไปถึงที่อบรมประมาณ 10 โมง ไอก็เดี๋ยวจะนั่งทำเห็ดไปก่อนนะคะ ไอเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่สวยขนาดนี้นะทุกคนนะจริงๆ เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำเห็ดเนาะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกการรอคอยนะคะไอรู้ว่า <coughs> มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่รอให้ไอเข้าป่านะคะ แต่ไอก็จะเข้าป่าได้เฉพาะวันที่ไอหยุดงานนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวไอขออนุญาตลาไปก่อน แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับแอปเปิลนะคะ เก็บไปแล้วโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแอปเปิลปีนี้โดนทำลายจากนกแล้วก็จากหนอนจากแมลงเยอะมาก พี่ขุนก็เลยเก็บก่อนที่อาจจะเลิกงานวันหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ได้แอปเปิลเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ไม่สวยนะคะ ทิ้งเยอะมากค่ะ ปีนี้นะคะ โอเค งั้นขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะเอาเห็ดดอกไหนโชว์ทุกคนดูนี่ไง